เด็กหญิงอายุ 13 เนี่ยบอกว่าถูกลวงไปทำร้ายแล้วก็มีการถ่ายคลิปนะฮะเอาไปโพสต์ประจานจนได้รับความอับอายแถมมีการขู่ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดไปฟ้องใครหรือว่าไปบอกใครเนี่ยจะเจ็บตัวหนักกว่านี้อีกนะครับ นี่เป็นคลิปหลักฐานที่ญาติของเด็กเนี่ยนำมาร้องต่อผู้สื่อข่าวเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ
อยู่เฉยๆมาตั้งนาน
อย่าใจเย็นใจเย็น เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อยู่เฉยๆมาตั้งนาน อยู่เฉยๆมาตั้งนาน ข้ามงานทับแค่ไหม
สู้ดิ
อยู่เฉยๆมาตั้งนานแล้วนะ
จะร้องไห้ไหม
กูไม่ได้ลงให้กูจุก
เออ กูไม่ได้ร้องไห้มึงอะใส่ร้ายกู
อย่าใจเย็นใจเย็น
อันนี้เราต้องเบลอภาพไว้นะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าคนที่ก่อเหตุก็เยาวชนคนที่ถูกทำร้ายก็เยาวชนนะครับ คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเด็กหญิงเอนามสมมุติอายุ 13 นะครับ ล่าสุดญาตินำคลิปมาร้องกับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งหลังจากที่ถูกนางสาวพันธ์อายุ 17 ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่หลอกออกจากบ้านบอกว่าจะพาไปหาเพื่อนแต่สุดท้ายถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมตบตีทำร้ายโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุ ประกอบไปด้วยเยาวชนหญิง 6 คนและชาย 2 คนนะฮะ หลังจากเกิดเรื่องกลุ่มผู้ก่อเหตุข่มขู่เด็กหญิงเอ ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจะเจ็บตัวหนักกว่านี้โดยเหตุเกิดวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาที่บริเวณบ้านตอนดินเหนียวตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดบ้านของเด็กหญิงเอผู้เสียหายพบว่า วันนั้นครับตอน1 ทุ่มเศษนะฮะได้มีนางสาวพันธ์เนี่ยนะครับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามารับเด็กหญิงเอที่บ้านโดยเด็กหญิงเอเดินออกมาจากบ้านในสภาพสวมชุดนอนสีฟ้าและขึ้นรถจักรยานยนต์ไปกับนางสาวพันธ์ ต่อมาประมาณ2 ทุ่ม ก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดในจังหวะตอนที่นางสาวพันธ์ได้ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งมาส่งเด็กหญิงเอที่บ้าน คือเป็นเหตุการณ์ภายหลังจากที่พาเด็กเนี่ยไปทำร้ายมาแล้วนะฮะ โดยมีเพื่อนผู้หญิงที่สวมเสื้อสีขาวมาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ พาน้องเอเนี่ยมาส่งนะฮะ นี่นะครับ วันนี้ครับทางคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะฮะเดินทางไปที่สภ.พนมทวนเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีหลังจากได้รับการร้องเรียนจากทางพี่สาวของเด็กซึ่งมีการ ส่งหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอในขณะที่น้องสาวถูกรุมทำร้ายมาให้ดูนะครับ โดยในคลิปนั้นได้มีเด็กวัยรุ่นประมาณ 2-3 คนกำลังทำร้ายเด็กหญิงผู้เสียหายเพียงคนเดียวนะฮะ โดยขณะเกิดเหตุนั้นทางผู้เสียหายบอกว่าพยายามจะสู้แล้วแต่ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจและได้มีการปิดกล้องมือถือก่อนจะเรียกเพื่อนอีกหลายคนเข้ามารุมทำร้าย หลังเกิดเหตุมีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ไปโพสต์ลงในโซเชียลทำให้เด็กหญิงเอสรู้สึกอับอายที่ถูกประจานสภาพจิตใจแย่ เบื้องต้นได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิ์และเจ้าหน้าที่กระทรวงพม.เข้ามาดูแลสภาพจิตใจเด็กขณะเดียวกันคุณต้นอ้อทราบว่าวันเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นไปทั้งหมด8คนนะเป็นเยาวชนอายุระหว่าง 14 ถึง 17 ปีนะครับ โดยใน8คนนี้นะครับ มี2คนก็คือเด็กอายุ 14 กับเด็กอายุ 15 ที่เป็นคนลงมือทำร้าย แล้วก็มีนางนกต่อแล้วก็มีคนถ่ายคลิปนะฮะ นี่นะฮะ เรื่องนี้นะครับ ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าที่ทำลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายเด็กหญิงเอผู้เสียหายนั้นท้าทายก่อนนะครับ นายพดุงอายุ 52 ซึ่งเป็นญาติของเด็กหญิงเอเปิดเผยบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าหลานสาวถูกทำร้ายก็รู้สึกโมโห
เพิ่งมาถามหลานตอนที่ว่ามันโดน
จึงได้มีการเนี่ยพาลูกชายและพรรคพวกไปที่บ้านของหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กผู้ชายซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เมื่อไปถึงลูกชายผมก็ได้เข้าไปตบหัวของเด็กที่ก่อเหตุพร้อมทั้งบอกว่าเป็นเด็กในหมู่บ้านเดียวกันแท้ๆทำไมถึงไม่ช่วยหลานสาวจากนั้นฝั่งญาติของผู้ก่อเหตุเห็นเข้าจึงเกิดการปะทะคารมและเกิดการตะลุมบอลกันนายพดุงครับกับลูกชายก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนเล็กน้อย ส่วนต้นเหตุที่หลานสาวถูกลวงไปทำร้ายนั้นทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่พอใจที่หลานสาวไปปากโป้งบอกครูบอกผู้ปกครองของหนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุว่า เด็กเนี่ยออกไปเที่ยวกลางคืนด้วยกันจึงเป็นสาเหตุที่ถูกลวงออกไปทำร้ายนะฮะ เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่สุดนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
นั่นแหละสาเหตุหนึ่ง
คิดว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
เพิ่งมาถามหลานตอนที่ว่ามันโดน ว่ามันไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
พ่อแม่เพื่อนมันอะโทรไปหา ตัวคนที่นั่นมันไม่รับและเด็กคนนี้มันรับบอกว่ามาเที่ยวข้างนอกมาเที่ยวพวกผู้ชายมันแค้นตรงนี้ที่ว่า ไปบอกพ่อแม่ นั่นแหละสาเหตุหนึ่งที่รู้ตรงเนี้ย
อืม เหมือนบอกไปฟ้องพ่อแม่เด็กกลุ่มนั้นว่ามาเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับวันนี้ครับก็ปรากฏว่าเยาวชนผู้ก่อเหตุรวม 8 คนนะได้ทยอยเดินทางมาที่โรงพักสภ.พนมทวนเพื่อให้ปากคำกับทางตำรวจนะครับ เบื้องต้นเนี่ยทางกลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าก่อนหน้านี้เด็กหญิงเอได้ขโมยเสื้อผ้าของกลุ่มเด็กผู้ก่อเหตุจากนั้นก็ได้มีการนัดท้าตบกันแต่ทางเด็กหญิงเอเนี่ยบอกว่ายังไม่พร้อมขอเลื่อนเป็นวันอื่นซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายก็มีปัญหากันหลายเรื่องทำให้ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นเกิดความรู้สึกหมั่นไส้เด็กหญิงเอเนื่องจากเด็กหญิงเอมีพฤติกรรมชอบโกหก ในส่วนเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายนั้นทางกลุ่มผู้ก่อเหตุยอมรับผิดและยืนยันว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายแต่เป็นการผลัดกันทำร้ายนะฮะ ซึ่งในทางกฎหมายก็ถือว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรุมทำร้ายฮะเพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุไปกันมากกว่า3คน ส่วนในเรื่องของการดำเนินการทางกฎหมายนั้นก็เข้าสู่กฎหมายเยาวชนโดยนัดทั้งสองฝ่ายสอบร่วมกันกับทางอัยการจังหวัดก่อนจะดำเนินคดีกับกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุและจะนำเด็กกลุ่มผู้ก่อเหตุส่งสถานพินิจนะฮะ ส่วนผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุเองก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอประกันตัวอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ว่าจะอนุญาตประกันตัวหรือไม่นะครับ ในขณะเดียวกันมีรายงานบอกว่าในขณะที่ตำรวจกำลังสอบปากคำเด็กผู้ก่อเหตุอยู่นั่นเองฮะหนึ่งในผู้ก่อเหตุก็ได้มีการถ่ายภาพและโพสต์ลง Facebook โดยการชูนิ้วกลางด้วยนะครับ นี่นะชูนิ้วกลางแล้วก็ถ่ายภาพลง Facebook ขณะที่นางสาอายุ 49 ผู้ปกครองของเด็กหญิงจันหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุได้บอกกับนักข่าวว่าตัวเองเป็นแม่บุญธรรมของเด็กหญิงจันวันเกิดเหตุลูกสาวได้ไปนอนค้างที่บ้านของเด็กหญิงปลายข้าวซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ วันเกิดเหตุไม่รู้หรอกว่าลูกสาวไปมีเรื่องกับใครแต่พอรู้ข่าวก็ตกใจว่าลูกสาวไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาเนี่ยนะอยากจะขอโทษคนเจ็บต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกว่านิสัยลูกสาวเนี่ยก็เป็นเด็กเกเรไม่เรียนหนังสือติดเพื่อนเคยว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่ฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่รู้มาก่อนนะมารู้ก็เสียใจนะและที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวคนนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านมา4 วันแล้ว มักจะไปอาศัยอยู่กับกลุ่มเพื่อนเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ตกใจ ไม่กลับบ้านเลยไปอยู่บ้านไปข้าวนอนนี่กินนี่เลย มันให้เลี้ยงไม่เลี้ยงพูดไม่ได้ มันเกเร พูดไม่ไหว ไม่ฟังอะไรเลย
แม่มาทราบข่าวตอนไหนอะคะว่าลูก
ก็ที่ พี่เขามาพูดที่บ้านนั่นแหละ
ตกใจไหมแม่รู้ว่าลูกไปทำร้ายเขาเนี่ย
ตกใจ
ปกติเคยบอกลูกไหมเคยสอนอะไรลูก
สอนค่ะเขาไม่ฟัง
แม่อยากขอโทษฝั่งผู้บาดเจ็บไหม
ขอโทษสิคะ
ผู้ปกครองเชิญด้านในก่อนครับเดี๋ยว ไปสอบให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ
นี่นะครับคนนี้เป็นแม่บุญธรรมของหนึ่งในเด็กที่
เกเร ไม่ไหว ไม่ฟังอะไรเลย
ก่อเหตุแต่ก็ต้องมาขอโทษแทนลูกนะ เรื่องที่เกิดขึ้นก็ว่ากันตามกฎหมายกันต่อไปนะครับไปพบตำรวจกันหมดแล้วนะฮะก็ว่ากันตามกฎหมายแต่ก็เป็นกฎหมายเยาวชนนะครับ นี่นะฮะ